ตอนนี้แม่กำลังห้ามนะฮะ ต้องการไม้เรียวด่วนฮะตอนนี้ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วไม้เรียวมาแล้ว ไม้เรียวมาแล้ว กำลังจะ show off ซะหน่อย
นั่นแน่ นั่นแน่ นอนเลย นอนลง
โอ้นอน
หนูก็มานอนข้างล่างนอนข้างล่างนอนตรงนี้ ยัง ยัง ยังไม่ได้ นอนข้างล่างนี้นอนนี้ มานอนนี้มานี้
จะ show off ให้แม่แม่ FC ดูสักหน่อยนะไม้เรียวมาแล้ว อ้าวนี่ฮะ ตอนนี้ชายใหญ่กำลังนวดให้น้องนะครับโอ้โหกล่อมน้องนอนน่ารักมากเลยอ่ะดูสิ ดูท่ากล่อมน้องนอนครับผม เอาท่าไปแตะๆนะให้น้องหลับสบายนะครับ ดีมากเลย โอ้โหโอ้โหนี่ฮะ นะ กำลัง กล่อมน้องนอนนะครับชายใหญ่ตอนนี้ กำลังกล่อมน้องนอนนะครับ พอน้องหลับแล้วก็เดินมาหาแม่นะฮะ อ๋อ รอบนี้ไม่กวนน้อง นี่ฮะ อ้าว อ้าว ยังไงต่อครับชายใหญ่ครับจะนอนเลยไหม นอนเลยนอนเลย ชายใหญ่นอนเลยนอนข้างๆน้องเร็วๆ เร็ว อาจารย์บอกลูกนอนเร็ว เร็วๆ เอาแล้วครับลิงเล็กตื่นแล้วฮะ ลิงเล็กตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วนะครับ นอนไปหนึ่งงีบนะฮะ อ้าว นอนไปหนึ่งงีบนะฮะ อ้าว ลิงเล็กมานอนต่อแล้วกองก้นกอดสอดอยู่ครับตอนนี้ฮะ โอ้ ตอนนี้หญิงดีไปนอนเป็นเพื่อนแล้วครับ หญิงดีกำลังนอนครับตอนนี้ฮะ หญิงดีก็สอนวิธีการนอนให้กับชายใหญ่นะฮะ นอนอย่างนี้นะชายใหญ่นะ นอนอย่างนี้คุกเข่าอย่างนี้ แล้วก็กองก้นนอนเลย หญิงดีบอกให้ชายใหญ่นอนแล้วครับตอนนี้ ชายใหญ่จะยอมนอนไหมมาดูกัน ชายใหญ่ก็จะนอนเหมือนกันนะครับตอนนี้ ตามที่หญิงดีบอกนะฮะ ตอนนี้ จะนอนยังไงนะครับ เพราะว่าต้อง มีคนนอนเป็นตัวอย่างนะครับชายใหญ่ถึงจะนอนนะครับ ถ้าไม่มี
ตะโกนรัก อันนี้เขาอ่านด้วย
ตอนนี้เราก็ ต้องหลบก่อนนะฮะเพราะว่าเราหลบให้เขาเขาก็มาอยู่หลังเรานะ แม่ที่มาหาช้างเนี่ยเห็น YouTube อยู่ตรงไหนเขาก็จะวิ่งอยู่หลังเรานะ พออยู่หลังเราเราก็ไม่สะดวก <laughs> เรามาอยู่มุมนี้เขาก็อยู่หลังเรานะเราก็พยายามป้อนอาหาร โดยผ่านเรานะ <laughs> พอผ่านเราเราก็โดนน้ำลายแม่จามจุรีกระเด็นกระดอนเข้าตาเรา เราก็ต้องหลบก่อนนะครับ ให้เขาป้อนกันไปก่อน เข้าไปถ่ายในคอกได้ปะ กล้าเข้าไปหรอ กล้าเข้าไปเหรอ เราจะไม่กล้าเข้าไปเลย นี่ครับตื่นแล้วนะครับทั้งสองเชือก ช้างน้อยตื่นแล้ว ยังเล็กตื่นได้แล้วค่ะครับคุณวรพร คุณเปปเปอร์แอนไฟหมิงนะครับ กล่อมหรือกวนน้องอ๋อกล่อมครับ ตอนนี้ไปอยู่มุมโน้นแล้วครับโอ้ก็กว้างมากเลย เราก็เห็นหญิงเล็กเห็นชายใหญ่ตัวเล็กๆครับตอนนี้ เพราะว่าอยู่ไกลมากนะครับ ตอนนี้ช้างน้อยอยู่มุมโน้นนะฮะ อยู่มุมโน้นนะครับ อ๋อ ตอนนี้ แก้วฟ้าอยู่มุมนี้นะเรามาส่องแก้วฟ้า ดีไหมทุกคน ตอนนี้ผมอยู่คอกแก้วฟ้าแล้วนะ โอ้เดินเหนื่อยเนี่ย คอกใหญ่มาก <laughs> นี่ฮะแก้วฟ้า แก้วฟ้าอยู่ทางนี้นะฮะ แก้วฟ้าดีใจเห็นเรามาอยู่ตรงนี้ เดินมาหาเราแล้วครับตอนนี้ครับ แก้วฟ้า ยิ้มหวานๆแล้ว ยิ้มหวานๆมา แตะงวงกันแตะงวงกันเอางวงมาแตะแล้ว เดินไปแล้ว แก้วฟ้ามาทักทายเราแล้ว ก็เดินไปทางโน้นนะครับ ไปอยู่มุมโน้นแล้วนะครับ แก้วฟ้า ตอนนี้แก้วฟ้าไม่ตกใจเหมือนวันแรกนะ วันแรกที่มาเจอกับน้องแฝดแก้วฟ้าร้องวีดวาดวีดวาดเลย เพราะว่าตกใจนะฮะ ตอนนี้แก้วฟ้าปกติแล้ว วันนั้นร้องระงมเลย ร้องวีดวาดวีดวาดนะ ตกใจที่ เห็นช้างน้อยมา ไม่ตกใจแล้วนะครับ นี่ กำลังอันนี้กันอยู่นะครับ กำลังอันนี้กันอยู่นะครับตอนนี้ กำลังอันนี้กันอยู่ กำลังอันนี้กันอยู่ ตรงนี้มี ผลไม้นะครับให้กินให้ป้อนอยู่เนาะ เราก็ไปทางโน้นนะฮะ ไม่เป็นไรเราก็อยู่ตรงนี้ เอาตรงนี้เป็นฐานทัพเรา เอาละครับจามจุรีตกใจอะไรครับ เอางวงเคาะดินหนึ่งปึ๊กแล้วฮะ เอางวงเคาะดินหนึ่งปึ๊กแล้ว ตกใจอะไรครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามบ่าย